หวัดดีครับพี่น้องของหรอยเมืองคอนครับข้าวยำน้ำบูดูวันนี้ครับครัวพี่บ่าวครับ เครื่องแกงเผ็ดครับเคยใส่ลงไปเลยครับปลาใส่ลงไปครับแล้วก็ทิมให้มันเข้ากันให้ดีนะครับประมาณนี้ก็ใช้ได้ครับเครื่องข้าวยำของเราครับพี่น้อง ผักครับใบครูดไคลครับบัวบกใบผ่าอมใบย่อใบกีมินอะไรติดหน้าได้ก็ใส่ใส่ลงไปเลยครับพี่น้องมาให้มันเป็นก้อนๆวันนี้ครับเตรียมควานครับระหว่างเราก็ชาเคี้ยวสักทีแล้วแล้วพี่น้องวันนี้ ยกสักทีก่อนเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องเอออ้าย เวลาคว้านมันจะได้มือแหน่งๆวันนี้ครับพริ้วเลยเห็นไหมครับพี่น้องคว้านเสร็จเรียบร้อยก็เอามาย่ำย่ำสาวๆให้มันเข้ากันนะครับพี่น้อง ตั้งหม้อครับใส่น้ำครับใครใส่ลงไปครับตามโดยน้ำบูดูใส่ลงไปครับ ระว่างรอมปรุงก็จักที่ก็ได้ได้แรงออกครับปรุงแล้วก็ตักไข่ออกเนี่ยนะครับแล้วก็ตามโดยน้ำตาลกับรสดีครับ ส้มนาวบีบใส่ลงไปครับ หัวหัวเทียมดีบีแห้งครับใบกรูดใส่ลงไปครับเหนียวประมาณนี้ก็ใช้ได้ครับน้ำบูดูครับไวรัสข้าวยำครับ เอาข้าวได้โคมเข้าไปครับแล้วก็เครื่องข้าวยำใส่ลงไปครับคลุกให้ข้าวกันตามโดยพักกับสะดวกในการกินนะครับพี่น้อง ไม่ปักเที่ยวเศร้าอยู่แล้วครับเรียบร้อยครับข้าวยำครัวพี่บ่าวสุดยอดครับ